เรื่องน่ารู้ โรคสมองเสื่อมภัยเงียบที่คุกคามผู้สูงวัย หลายคนอาจมองข้ามเรื่องสุขภาพสมองแต่รู้ไหมว่าโรคสมองเสื่อมนั้น ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก ทั้งต่อตัวผู้ป่วยเองคนรอบข้าง และเศรษฐกิจโดยรวมวันนี้เราจะมาเจาะลึกบทเรียนสำคัญจากงานวิจัย ที่น่าสนใจเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคนี้ครับ ย้อนรอยงานวิจัยจากเมืองhisayama จากครั้งก่อนที่เราได้พูดถึงการศึกษาข้อมูลสุขภาพของชาวญี่ปุ่น ในเมืองhisayama ซึ่งมีการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดต่อเนื่องยาวนานถึง 65 ปี ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในการวิจัยเพื่อหาแนวทางในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม งานวิจัยชิ้นสำคัญ แบบจำลองทำนายความเสี่ยงโรคสมองเสื่อม เราจะมาดูงานวิจัย 2 ชิ้นที่น่าสนใจจากเมืองhisayamะกันครับ งานวิจัยแรก ตีพิมพ์ในวารสาร Alzheimer S and Dementia เมื่อปี 2564 ศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุ 795 คนอายุเฉลี่ย 74.1 ปีติดตามผลนานถึง 24 ปี ตั้งแต่ปี 2531 ถึง 2565 ผลปรากฏว่ามีผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมถึง 363 คน หรือคิดเป็น 45.7% เลยทีเดียว แบบประเมินความเสี่ยง จากข้อมูลนี้นักวิจัยได้สร้างแบบสอบถาม เพื่อประเมินความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อม ในอีก 10 ปีข้างหน้า โดยมีคำถามเพียง 9 ข้อเท่านั้นเอง คะแนนยิ่งสูงความเสี่ยงยิ่งมาก ถ้าได้คะแนนสูงความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นจาก 4% ไปจนถึง 80% หรือมากกว่า ถ้าได้ 13 คะแนนขึ้นไปจากคะแนนเต็ม 19 คะแนน อายุปัจจัยสำคัญ เห็นได้ชัดว่าอายุที่มากขึ้นเป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หากอายุ 85 ปีขึ้นไป ก็มีความเสี่ยงถึง 29% ที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมใน 10 ปีข้างหน้า แม้จะดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ตาม สำหรับผู้หญิงความเสี่ยงจะสูงกว่าผู้ชายอีกด้วย ข้อถกเถียงเรื่องเพศ แต่ประเด็นนี้แหละที่น่าสนใจ เพราะงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ชายถึง 50-60% สาเหตุ ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่บางคนบอกว่าอาจเป็นเพราะผู้หญิงอายุยืนกว่าแต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย คำแนะนำลองนำแบบประเมินนี้ไปใช้ประเมินความเสี่ยงของตัวเองกันดูนะครับ แล้วนำผลลัพธ์ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยง เลิกบุหรี่ออกกำลังกาย ช่วยลดความเสี่ยงได้ถึง 10% เลยนะ คุ้มยิ่งกว่าลงทุนในตราสารหนี้อีก ควบคุมเบาหวานความดันโลหิต ลดความเสี่ยงได้อีก 10%แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคอื่นๆอีกด้วย งานวิจัยที่ 2 ตีพิมพ์ในวารสาร Annals of Gerontology เมื่อปี 2566 ศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุ 1,112 คนติดตามผล 5 ปีพบว่ามีผู้ป่วยโรคสมองเสื่อม 108 คน การเดินสัญญาณเตือน ผลการวิจัยชี้ว่าการเดินช้าลงเป็นสัญญาณเตือนของโรคสมองเสื่อมคนที่เดินช้ามีความเสี่ยงสูงกว่าคนที่เดินปกติถึง 2.4 เท่า เดินช้าเสี่ยง การเดินช้าลงทุกๆ 6 เมตรต่อนาที จะเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมถึง 13% ทำไมการเดินถึงสำคัญ การเดินที่ปกติต้องใช้ทั้งสมองร่างกายและความสมดุล หากมีปัญหาในการเดินก็จะทำให้ต้องอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกไปไหนทำให้เกิดความโดดเดี่ยว ซึ่งยิ่งเร่งให้อาการแย่ลงไปอีก สรุป งานวิจัยเหล่านี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพสมอง ตั้งแต่เนิ่นๆ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อลดความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าปัจจัยอะไรที่สำคัญที่สุด ในการป้องกันโรคสมองเสื่อม และคุณมีวิธีการดูแลสุขภาพสมองอย่างไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ